สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตเผ่าไทยข่าวันนี้ผมก็อยู่ที่บ้านโศกแมวนะครับ เป็นบ้านชุมชนเผ่าไทข่านะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู ฐานต่างๆของบ้านโศกแมวนะครับ จะมีอยู่ประมาณ 2-3 ฐาน นะครับ ก็คือเป็นฐานจักสานแล้วก็เป็นฐานย้อมสีด้วยไม้มงคล แล้วก็ เป็นฐาน ปั่นหลอดนะครับไอทำฝ้ายทำเครื่องนุ่งห่มนะครับ จะเป็นยังไงก็ตามบ่าวนิดเผาไทยขามาครับผม ครับเราก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฐานการจักสานนะครับ ก็มาที่บ้านลุงถ่อนนะครับ ที่บ้านสุกแมว วันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าสารอะไรนะครับ สารติบข้าวสารกระตานะครับ แล้วก็มีการ เอาวัสดุจากธรรมชาตินะครับ เช่นต้นกกต้นผือมาทำสารนะครับ ยังไงก็ตามบ่าวนิดมาดูเลยครับ สวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ มื้อนี้กับพามาเบิ่งคือเก่าครับ บ้านเฮาเผ่าข่า เพิ่งกะจักสาน นี่แหละครับสานกระติบเข่า ที่รู้เด้ออันรู้ชื่อบริษัทมือนี่ครับ
หลายเลย
อ๋อจะมาร่วมกันอยู่นี่บ่
บ่แล้วมาลิ้นมาแวะ
นี่ไหน โอ
ค่อยไป้เรื่อยค่อยไปค่อย
อ๋อ
หลายกระต้าเลยมันอั้นโควิด
ลาย
มันก็แม่ค้าบ่มา
โอ้ตอนนี้ก็นะครับเผ่าข่าก็มีผลิตภัณฑ์เยอะอยู่ นะครับ เนื่องจากว่า จากโลกปัจจุบันนะครับ โรคระบาดนะครับทำให้ตลาดไม่เติบโตเนาะ มันก็อยู่นะมันแต่ว่าเฮากับมันกับของพวกนี้มันก็บ่เสียบ่เน่าได้
เออเอาเฮ็ดแล้ว
มันใครแน่ พวกพายพวกไอ้กระติบเข่าบ้านเฮานี่มันก็บ่เสียครับ เพราะว่ามันบ่แม่นแนวเสียครับ
เฮ็ดแล้วก็เก็บไว้
เก็บไว้นะครับรอ สถานการณ์ที่ดีขึ้น
เรานำบ่ทันแม่ค้า3-4คนมา
มาจอง
จอง
ครับ
แต่ค้าโควิดนี่เงียบแล้ว
มันก็เงียบทุกอย่างที่ว่า
นี่ก็เป็นวิธีการสาน กระติบข้าวของอีลุงถ่อนนะครับเผ่าข่า ก็หลังจากเสร็จหน้า งานนะครับดำนาทำไร่ก็ ใช้เวลาว่างนะครับ มาสานกระติบข้าวนะครับ ก็จะสานไปเรื่อยๆนะครับ มี ชาวบ้านให้มาสานก็สานเพื่อจะให้กับชาวบ้านนะครับ แล้วก็ลูกหลาน ของลุงถ่อนก็ยังมีการทอเสื่อนะครับ หรือว่า ภาษาบรรทัดตำศาสตร์นะครับ ก็คือว่าไปเอาต้นผือที่ว่า วัชพืชตามแหล่งน้ำนะครับที่ขึ้นแล้วก็เอามาตากให้แห้งนะครับ แล้วก็ ถ้าสมัยโบราณจริงๆก็จะเป็นผมเคยทำนะครับเป็น ปอพานนะครับจะมีความเหนียวก็จะเอาปอพานมาตัดแล้วก็ ลอกเปลือกออกแล้วก็มาฉีกให้เป็นเส้นเล็กๆแล้วก็ทำการ ทำให้เป็นเกลียวเรียกว่าฝัน นะครับ ให้มันเข้ากัน เพื่อที่จะมาทอเสื่อ ธรรมชาตินะครับนี่คือวิธีจริงๆของการทอเสื่อ
ครับเราก็มาถึงฐานย้อมสีจากไม้ธรรมชาติแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูครับตามบ่าวนิดมาคือเก่าครับผม สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็จะมาถามเบอร์นี่นะเป็นอะไรสถานการณ์
จ้ะ
ทุกวันนี้ยัง
ทุกวันนี้ถามว่า
ออเดอร์ยังอยู่ไหม
ออเดอร์เหรอออเดอร์ไม่มีค่ะเพราะว่ามันก็อยู่ในช่วงโรคระบาดใช่
สถานการณ์อย่างนี้นะโรคระบาด
ใครๆก็ไม่กล้าซื้อค่ะ ถึงจะกล้าซื้อแต่ไม่มีทุนทรัพย์ทุกคนก็ต้องประหยัดไว้ก่อนเพื่อปากเพื่อท้อง
โอ้หมายความว่า
อืม
ยังไม่ใช้ของที่ยังไม่จำเป็น
ยังไม่ใช่ ใช่เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะคือเราอยู่กับบ้านก็ใส่ผ้าถุงใส่ เสื้อ
ปกติธรรมดาใส่ของเก่าไปก่อน
ปกติธรรมดาแม่ใส่เสื้อคอกระเซ้ายางน้ำบ้านน้ำเมือง
ครับ
บ่ได้ออกงานออกการก็เลย
เพราะว่าผมเห็นไอ้ตัดไปขายบางทีเราไปขายในห้างนะครับแต่ว่าในช่วงสถานการณ์โรคระบาดมันก็ไม่มีคนเดิน
แม่น
ทำให้เราเดินทางไปขายมันมีต้นทุนมันขายไม่ได้
ไม่มีต้นทุนไม่ขายไม่ได้
ไม่ไปดีกว่า
ไม่ไปดีกว่า
safety ที่บ้าน
ใช่
แบบนี้นะครับแต่ว่าผลิตภัณฑ์เขาก็ยังเฮ็ดอยู่
เฮ็ดค่ะ
บริยุทธ์เฮ็ดไว้สต็อกไว้
เฮ็ดไว้ไม่ได้หยุด สต็อกไว้เพราะว่าเราก็รอให้โรค
ครับ
ระบาดหายไปว่า
เราจะได้มีผลิตภัณฑ์ออกสู่สินค้าเลย
เราจะมีผลิตภัณฑ์ออกสู่ ออกสู่
ครับ
ตลาด
ครับ ก็โอเคอยู่ผมว่า ย้อมยังครับวันนี้
น้ำเย็น
ย้อมยัง
อันน้ำไม้ขนุน ไม้ขมิ้
ไม้ขนุนเปลือกขนุนนะครับจะออกสีคล้ายๆผ้าคลุมผ้าเหลืองจีวรนะครับออกเป็นแบบ ไม้ขนุน นี่ครับผลิตภัณฑ์
โอ้ my god
ครับนี่เป็นผ้าฝ้ายย้อม
ย่อมเย็นก็ได้ย่อมฮ้อนก็ได้เพราะว่าเฮาแช่แห่น้ำเอาแล้วก็ล้างแห่
หินแห่หรือว่าย้อมสีแดงนี่จะทำมาจาก
กองกองแล้วก็ลงไปคั่นนะเครื่องย่อมน้ำ
ศิลาแรงนะครับ เขาขั้นตอนก็คือว่าเอามาหินแห่มาบด
นี่เฮาย่อมฮ้อนต้มเอา
นะครับมาบดมา
มันจะขาวตอนเฮาคั่น
ย้อมนะครับอันนี้เป็นย้อม
กาแฟ
กาแฟนะครับอันนี้ย้อมกาแฟ นะครับต่อไปก็เป็นย้อมหินแห่คือกันนะครับลูกลัง
น้ำ เออหินแห่คือกัน
นะครับ อันนี้ก็คือ
สีธรรมชาติ
ฝ้ายนะครับโบราณฝ้ายโบราณจะเป็นสีขาวแต่ว่าถ้าเป็นฝ้ายทุกวันนี้จะมีสีกุยตุยแล้ว
อืม
ก็มีนะครับอันนี้คือตาก่อนเราจะเห็นลักษณะนี้คือฝ้ายนะครับเดี๋ยวดอกฝ้ายจะพาไปดูอีกรอบนึง
อันนี้นี่ครับที่ผมพูดเมื่อกี้นี่คือสีของมันเองเลยเนาะ นี่คือสีนี้ไม่ได้ย้อม
เออแมนไม่ได้ยอม
อันนี้คือเป็นฝ้ายอีกเป็นสีหนึ่งนะครับที่ว่า
ไม่ได้ยอม
ทุกวันนี้นะครับมีการพัฒนาสายพันธุ์ เป็นสีนี้โดยตรง
เอาไว้พี่เลย
ในมันบ่ย
จะไปปลูกอยู่นา
เด้อันในเบิดละบ่
อันนี้ หมากคูณ
ในมาแต่เลยน่ะเบิดละบ่
ย้อมน่าจะได้สีดำ
อยู่ในเฮือนเหรอจักมันผสมกันเลย
นะครับจะออกดำนิดหน่อย
ได้กกหนึ่งอยู่ในเฮือนนะ
กงใหญ่หรือกงน้อยใหญ่บ่
ใหญ่ท่วมหัวเลย
อันนี้คือ
ในเฮือน
สารส้ม เอาไว้อย่างสารส้ม
เอาไว้ล็อกสี
พอย้อมแล้วใช้ตัวนี้
ล็อกสี ใช่
ล็อกนะครับเวลาเราไปซักมันจะไม่ออก
แมน
มันจะกินสีบอกง่ายๆอันนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือเกลือสินเทา
อืม
นะครับเกลือทะเล ได้ไหม
ใช่
ได้ไหม
ได้เพื่อ
เกลือสินเทาก็ได้เกลือทะเลก็ได้นะครับนี่เราไป ใส่สีนะครับให้มันกินผาย
ให้มันกินสี
ให้มันกินผาย มากขึ้น
นะครับ
นี่คือด้งฝ้ายนะครับนี่ นะครับ เป็นไงเลย ครับเราก็มาถึงฐานการทำหมวกนะครับ ทำหมวกด้วยกก นะครับแบบนี้
ใบหนึ่งก็ โอเคนะครับ อันนี้ ฉีดสเปรย์แล้ว เบิ่งทรงเพราะว่าสีมันจะเงางาม ตามเข้ามาครับตามเข้ามา สวยนะครับ นี่คือเป็นการสาน หมวก ใบนี้เลยนะครับใบที่บ่าวนิดเผาไทยขาถือนะครับ การสานเราสานจากกกนะครับ กกก็จะเป็นต้น คล้ายๆผือนะครับแต่ว่าอยู่บนบกสรรพคุณของเขาก็จะ เป็นสรรพคุณที่แข็งและก็แข็งนิดนึงแล้วก็ทนแล้วก็เรียบนะครับสวยงาม ดูแล้วมีเสน่ห์นะครับเห็นไหมครับนี่คือการสาน การใส่สี นะครับ อันนี้คือ อยู่ที่ว่า จะทำไซส์ไหนนะครับก็จะคือเป็นทำแบบขึ้นมานะครับนี่คือแบบของหัวนะครับทำขึ้นมา ถ้าเป็นแก้วก็จะเป็นแหลมๆขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นของฝากเนาะ เป็นพวงกุญแจ นะครับสวยงาม ไปเรียนมาแต่เสผู้ มีคนมาสอนบ่ ทำเอง
แม่น
ประยุกต์มาจากสารติบข้าวบ่
ซื้อแบบมา
แกะ
แก้แบบ
โอ้ นะครับเป็นความสามารถของเผ่าข่าจริงๆนะครับไปซื้อแบบ ไปเอาหมวกมาแล้วก็ซื้อแบบมา
มา เอาหมวกมานะกะ นับนี่เลยไป
โอ้นับเส้นนับใช้ว่าเขาใช้เท่าไหร่ แกะแบบนะครับหมายความว่าถ้าจะเรียกในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า copy นะครับแต่นี่ไม่ใช่ว่า copy นะครับเราเรียกถอดแบบเป็นภาษาของเรา โอ้ ตลาดเป็นยังไงโอเคก็พอได้
ช่วงนี้กะ
เฮ็ดไว้
เห็ดไว้
ยามจังหน่อยเฮ็ดหน้ากับบริเฮ็ด เป็นทำในช่วงเวลาว่างนะครับ
ไม่ว่าง
ว่างเราค่อยทำ ถ้าไม่ว่างก็ไปทำภารกิจที่ว่ามัน เขาเรียกว่า เอางานหลักก่อน นะครับนี่ก็เป็นแม่ของผมเองนะครับวันนี้เพิ่นก็จะมาเก็บฝ้ายเพื่อจะเอาไป ปั่นสาวหลอกนะครับไม่
ไปเข็น
เพื่อจะเอาไปเข็นนะครับเพื่อจะเอามาเป็นผ้าและให้ผมไปตัดเสื้อนะครับตัวที่ผมกำลังตัดอยู่นะครับ เห็นไหมครับดอกฝ้ายธรรมชาติสวยงาม งามไหม FC ดู
โอ้
นี่คือดอกฝ้าย นะครับ นะครับนี่ก็เป็นการ ปั่นฝ้ายเพื่อจะทำฝ้ายให้เป็นเส้น นะครับ
เห็น
เข็นฝ้าย นะครับ
โอ้ผัก ทำไม
ครับวันนี้ก็ให้มาดูนะครับ วิถีชนเผ่าไทข่านะครับว่าอยู่เป็นยังไง การจักสานการทำหมวก การย้อมผ้านะครับ หรือการเก็บฝ้ายแล้วก็มาทำเป็นเส้นนะครับที่เขาเรียกว่าการเข็นฝ้ายนะครับมีขั้นตอน บางขั้นตอนที่บ่าวนิดไม่ได้บอกนะครับ เอาไว้คลิปหน้านะครับ ไว้คลิปนี้ สวัสดีครับ